วิธีการใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ กับชีวิตประจำวัน วันนี้ผมได้อ่านบทความมาเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็คิดเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาในการพัฒนาทักษะการใช้ชีวิตให้ได้เต็มอย่างให้ได้ประสิทธิภาพอย่างเต็มที่สำหรับตนเองและก็ผู้อื่นนะครับ บทความนี้เนี่ยมีชื่อว่าวิธีการใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ กับชีวิตประจำวันนะครับ โดยมาร์คแมนสัน คือมาร์คแมนสันเนี่ยเขาเขียนบทความนี้เนี่ยโดยได้รับแรงบันดาลใจจากนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีชื่อว่า Pareto คือตัว Pareto เองเนี่ยเขาก็ ค้นพบกฎ แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยจากการสังเกตถั่วที่เขาปลูกในสวน เขาพบว่าถั่วที่ปลูกในสวนเนี่ยใช้แรงพยายามในการปลูกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลที่ได้รับจาก การปลูกถั่วเนี่ยมากมายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การค้นพบกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ของ Pareto เนี่ยทำให้ Pareto เนี่ยนึกถึงสินค้าทั้งหมดในประเทศอิตาลีเนี่ยจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมาจากการทำธุรกิจของคนในประเทศเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อข้อค้นพบเนี้ย และเมื่อข้อค้นพบนี้ของ Pareto เนี่ยได้แพร่กระจายออกไป นักธุรกิจในประเทศเนี่ยก็ได้นำกฎนี้ไปใช้พัฒนาวิธีการประกอบการของบริษัทของพวกเขา เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่น คิดวิธีบริหารเวลา แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้พนักงานเนี่ยสามารถสร้างผลผลิตให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นของบทความนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่การนำกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ของ Pareto เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจ แต่ บทความนี้เนี่ยได้เสนอว่าให้เอากฎ แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยมาใช้บริหารจัดการในชีวิตประจำวัน เช่น ถ้าเรานั่งเล่นมือถือและใช้เวลาส่วนใหญ่จำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราไปกับ Facebook ไลน์ Twitter แต่เรากลับมีความสุขแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บทความชิ้นนี้เนี่ย จึงชวนให้พวกเราเนี่ยนะครับมาหยิบกระดาษขึ้นมา มาเขียนหัวข้อคำถามกับตนเองในทันทีว่าพวกเราเนี่ยกำลังใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ของ Pareto เนี่ยแบบไหน แบบมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพ เมื่อผมได้อ่านบทความนี้เสร็จเนี่ยผมก็ทำตามเลยครับ ผมก็หยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็เขียนหัวข้อคำถามเพื่อที่ตนเองจะได้ตอบไล่ดูว่า ไอ้ชีวิตประจำวันของผมเนี่ย ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยผมใช้กฎของ Pareto แบบไหน ก็ ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำเสร็จก็ไปเปิดตู้เสื้อผ้านะครับ ผมก็พบว่าไอ้ตู้เสื้อผ้าของผมเนี่ย เสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ย ผมใส่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใส่แค่เสื้อบุรีรัมย์ เสื้อกีฬาของ Nike กับ Adidas ส่วนที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็แขวนอยู่ในตู้เสื้อผ้าเฉยๆ เมื่อหิวข้าว ผมก็ตักข้าวมา ลงในจาน ผมก็พบว่าไอ้แปด ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่อยู่ในในจานข้าวของผมเนี่ย เป็นแป้งกับเนื้อสัตว์ ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นผลไม้กับผัก พอกินข้าวเสร็จ ผมก็จะใช้เงินไปกับการซื้อกาแฟ โดยขับรถไปซื้อ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ย ผมก็จะกินยี่ห้อต่างๆมากมาย ผัดกันไป ไม่ว่าจะเป็น Amazon Diolo Starbucks พันไทยอินทนิน หรือแม้กระทั่งกาแฟ All Cafe ในเซเว่น ทั้งที่บ้านผมเนี่ยก็มีอุปกรณ์ชงกาแฟและก็เมล็ดกาแฟเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว พอตกสายๆผมก็นั่งทำงานและใช้เวลาอ่านหนังสือช่วงเช้าประมาณสามชั่วโมง ช่วงบ่ายสามชั่วโมง แต่ผลงานที่ออกมาก็เขียน ออกมาเป็นกระดาษหน้ากระดาษ เอ สี่ ได้แค่สองหน้า สุดท้ายเวลาว่างที่ผมใช้ก็หมดไปกับสื่อออนไลน์ที่เพิ่มความเพลิดเพลินและความสุขของผมให้ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สรุปรวมแล้วชีวิตประจำวันของผมใช้ความพยายามถึง แปดสิบ แต่ได้ผลลัพธ์ออกมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความนี้เนี่ยแล้วพบว่าตัวเองเนี่ยกำลังใช้ความพยายามถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมีได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ของ Pareto เนี่ยจึงให้แรงบันดาลใจกับผมในการที่จะเปลี่ยนตนเองมาออกแบบการใช้ชีวิตให้มันมีประสิทธิภาพเสียใหม่ เช่นนะครับ เรื่องแรกเรื่องงาน ผมก็ควรที่จะเลือกงานที่ใช้ความพยายามและเวลาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์คนอื่นๆ จำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น การขายความรู้ลง YouTube เรื่องเงินผมก็ควรจะใช้อุปกรณ์ชงกาแฟและเมล็ดกาแฟที่ซื้อมามากกว่าจะไปซื้อกาแฟนอกบ้านกิน ส่วนเรื่องสังคมเนี่ยผมก็ควรจะอยู่กับคนที่ผมรัก แล้วก็รักผมจริงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคน ซึ่งเป็นคนที่จะทำให้ผมมีความสุข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องงานอดิเรกผมควรจะลดเวลาโซเชียล แล้วก็เลือกดูคอนเทนต์ที่จะช่วยพัฒนาตนเองให้ได้ทำงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การใช้กฎ แปดสิบ กับ ยี่สิบ กับชีวิตประจำวันของผมเนี่ย ทำให้ผมเห็นว่าตนเองใช้ชีวิตอย่างไร และก็ควรจะปรับปรุงในด้านไหนบ้าง เพื่อที่ผมจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นถ้าถ้านักศึกษาสนใจ ก็ลองนำกฎ แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยไปสำรวจตนเองดูนะครับ ว่าชีวิตของพวกคุณเนี่ย เป็น แปดสิบ ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบ แปดสิบ อ่ะแล้วก็เขียนคอมเมนต์มาด้านล่างดูนะครับ ว่าคุณได้ อ่าชีวิตคุณเป็นแบบไหน แล้ว คุณลองออกแบบชีวิตที่จะเปลี่ยนตนเองจากการได้รับแรงบันดาลใจจากกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ของ Pareto อย่างไร